ปริเยศขอกระทรวงสาธารณสุขเร่งจัดแพทย์ดูแลจิตใจนักเรียนวอนสภาตั้งกมธ.เสนอแนวทางรัฐบาล ปริเยศไทยสร้างไทยขอกระทรวงสาธารณสุข เร่งจัดแพทย์ดูแลจิตใจนักเรียนทันทีชี้ห่วงพฤติกรรมเลียนแบบวอนสภาตั้งกมธ.เสนอแนวทางรัฐบาลบูรณาการการทำงานสร้างความปลอดภัยในโรงเรียน วันที่ สามสิบ มกราคมนายปริเยศ อังกูลกิติ ผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรและประชาสัมพันธ์พรรคไทยสร้างไทยเร่งกระทรวงสาธารณสุขจัดแพทย์และหน่วยงานเข้าเยียวยาจิตใจนักเรียนที่ประสบเหตุที่โรงเรียนย่านพัฒนาการชี้เหตุการณ์นี้ส่งผลกระทบจิตใจนักเรียนและผู้ปกครองและสร้างความสั่นคลอนในการดูแลความปลอดภัยของนักเรียนในทุกสถานศึกษาจึงต้องเร่งดำเนินการแก้ไขสภาพจิตใจผู้เกี่ยวข้องอย่างรวดเร็วนายปริเยศกล่าวอีกว่าเหตุการณ์ความรุนแรงในโรงเรียนมีต่อเนื่องมากขึ้นเรื่อยๆทั้งการระวังความปลอดภัยจากคนร้ายภายนอกและขณะนี้ลามเข้ามาในการก่ออาชญากรรมโดยนักเรียนภายในโรงเรียนเอง ดังนั้นสภาควรเร่งหาแนวทางเพื่อแนะแนวทางการบูรณาการการทำงานของแต่ละหน่วยงานให้กับรัฐบาลเพื่อหามาตรการป้องกันเหตุการณ์ให้ได้มากที่สุด รวมถึงนำมาตรการด้านการดูแลสภาวะจิตใจของเยาวชน หากเกิดเหตุการณ์รุนแรงเพื่อช่วยเหลือผู้ปกครองด้วยโดยทันที ผมเข้าใจดีว่ารัฐบาลพร้อมทำงานในด้านนี้ แต่ในช่วงเวลานี้สภาทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาล หากร่วมกันทำงานในการดำเนินการหาแนวทางมาตรการร่วมกันเพื่อช่วยรัฐบาลให้ทำงานเร็วขึ้น จะทำให้ผู้ปกครองมีความมั่นใจในการฝากลูกหลานไว้กับสถานศึกษามากขึ้น โดยส่วนตัวเชื่อว่าทุกพรรคการเมืองต้องพร้อมร่วมใจกันเพื่อดำเนินการหามาตรการป้องกันเรื่องนี้ จึงควรอย่ามองว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วจะเยียวยาได้ด้วยเวลาเพียงอย่างเดียวนายปริเยศกล่าว